สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม มีข่าวอัปเดตอะไรเนี่ยมารอติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอเคโอ้โหวันนี้ข่าวข่าวเยอะข่าวเยอะเลยนะครับ ผมเริ่มที่อันนี้เลย อ่ะฮาแวร์ตซ์นะเตรียมที่จะย้ายหนีเชลซีอาจจะเป็นเท็จจริงแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็โปเชติโนเตรียมจัดหมูกระทะที่สนามซ้อมอ่ะเออจะเป็นยังไงน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะบอกว่ารีไวโควิลนี่ของดีของเชลซีเลยนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับเหมือนเดิมเลยใครที่มาดูครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เอ้ยผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับผมอยากจะกระโดดข้ามไปข้ามมาหรือว่าดูตอนที่สนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่ดูมาอยู่แล้วนะครับผมก็จะดูยาวๆไปได้ตลอดจนจบคลิปเลยก็ยินดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคไปก่อนจะไปเริ่ม นะครับผมฝากไปด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้เลยอ่ะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานจัดนอกสถานที่ก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมทักไปได้เลยทั้ง ไลน์ แอดแล้วก็แฟนเพจนะครับผมหรือติดตามได้ใน Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผมอ่ะอีกอันนึง บาลู Organizer นะครับผมใครที่มี plan จะจัดงานอีเวนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าจะเป็นของบริษัทนะครับผมทำได้หมดเลย private party งานแต่งคอนเสิร์ตงานเลี้ยงบริษัท หรือว่างานเป็นงานเปิดตัวสินค้านะครับผม live streaming ก็ทำได้นะหรือว่าจะเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย ก็ทำได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยทักไปได้เลยนะครับผมบาลู Organizer ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาทีนี้มาเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันเนาะโอเคเริ่มกันที่ ข่าวของ มาริโช โปเชติโน่ก่อนละกันนะเมื่อวานนะครับผมแมตต์ลอโอ้โหเขาจัดเอ่อจัด London is Blue Broadcast เนาะแล้วก็โอ้โหพูดหลายเรื่องเลยนะครับผมแล้วเรื่องนึงที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าโปเชติโน่ done deal อ่า done deal แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็คือมาเชลซีแล้วเรียบร้อยเหลือแค่ประกาศเท่านั้นเองนะแล้วก็จริงๆในเรื่องในในพอดแคสต์ของแมตต์ลอก็ก็พูดหลายเรื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อการทำงานนะหรือว่าอนาคตของกองหลังนะครับผมรวมถึงรีไวโควิลต่างๆด้วยนะแล้วก็สัญญาของกองเต้นะแล้วก็ความสัมพันธ์ของนักเตะนะครับผมแล้วก็การขึ้นราคาตั๋วด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะ Official เมื่อไหร่นะครับผม อ่ะทีนี้เนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับพอสอย่างมันสองข่าวเลยนะครับผมอ่ะรายงานต่อไปเนี่ยก็จากเฟลิกซ์ชอนสตันนะเขาบอกว่าเข้าใจว่าแมวมองของเชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อประสานงานกันตลอดเวลาเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมีนักเตะอย่างน้อยสี่คนนะที่อยู่ใน list เป้าหมายของเชลซีในทุกตำแหน่ง และตอนนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับกองหน้ามิดฟิลด์ตัวกลางนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูมากที่สุดนะส่วนตัวรุกเนี่ยก็ให้ความสำคัญเหมือนกันแต่ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของโควาซิชแล้วก็เมสันเมาท์นะครับผม ดาวิดรายาเนี่ยแล้วก็โรเบิร์ตซันเชสเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบนะครับผมของพอลวินสแตนลีย์นะครับผมที่เคยอยู่ไบรตันมาก่อนนะส่วน เอ่ออังเดรโอนันอังเดรโอนาน่านะครับผมก็เป็นที่ชื่นชอบของคริสโตเฟอร์วีเวลเหมือนกันนะครับผมซึ่งเอ่อต้องการผู้ตามเอ่อเขาเรียกนะผู้รักษาประตูเอ่อหรือโกเนี่ยที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รับแจ้งนะครับผมว่าพอชเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่ต้องการนะเขาเรียกนะต้องการนักเตะในแต่ละตำแหน่งเนี่ยประมาณสองคนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแผนการเนี่ยกำลังถูกร่างขึ้นนะครับผมกำลังค่อยๆค่อยๆเอาเขาเรียกค่อยๆเชื่อมโยงค่อยๆค่อยๆทำมันขึ้นมาอ่ะแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับผมแต่พอชเนี่ย จะมาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องรอสรุปวันด้วยเหมือนกันนะซึ่งสิ่งที่เขาเตรียมไว้เนี่ยคือเขาอยากคุยกับนักเตะที่เป็นเป้าหมายของเชลซีทุกคนเลยก่อนที่จะเซ็นสัญญานะครับผมเพื่ออะไรเพื่อประเมินเรื่องของทัศนคติเอยแล้วก็วิธีการที่เขาจะเอานักเตะใหม่ๆเข้ามาเนี่ยจะมาปรับ blend in เข้ากับทีมได้ยังไงด้วยเหมือนกันอ่ะก็เอ่อเนื้อหาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะตอนที่ Official แล้วแล้วจะแบบเออจะข่าวนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเฟลิกซ์จอห์นสันเนี่ยเป็นแนวแนวบล็อกเกอร์นะเชลซี Loan Army นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันว่า tier ใหญ่ๆอย่างแมตต์ลอหรือว่าคนอื่นจะมาเล่าอะไรเรื่องนี้คล้ายๆกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจเลยนะก็คือรายงานจากเลียมโทมี่นะครับผมคือรูปนี้ เอ่อของ Attic ยู เค นะครับผมเลียมโทมี่บอกว่า พอชนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยตอนที่มาคอปแฮมนะครับผมเขาต้องการที่จะ ติดตั้งกล้องนะเพื่อจะติดตามดูการฝึกซ้อมในทุกๆมุมในสนามนะครับผม พอชเนี่ยแล้วก็ทีมงานนะเขาบอกว่ามีข้อมูลวิดีโอของทุก session ในการฝึกซ้อมนะครับผมแล้วก็จะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาอ้างอิงนะแล้วก็เอามาตรวจสอบวิธีการฝึกซ้อมของนักเตะนะครับผมแล้วก็ให้คำแนะนำที่เหมาะสมเกี่ยวกับนักเตะแต่ละคนไปด้วย ทีนี้บอกยังไงอีกนะเขาบอกว่าโบลี่แล้วก็เอบบารี่เนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานร่วมกันเนี่ยเมื่ออยู่ในเขาเรียกนะเมื่อพูดถึงการแบบการสรรหานักเตะมาใหม่ๆหรือทีมซื้อขายนะครับผมแล้วก็ผู้จัดการทีมเนี่ยต้องเข้ามาร่วมสนทนากันในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าการพูดคุยกับพอสนะครับผมแล้วก็เจ้าของทีมนะรวมถึงพอลวินสแตนลีย์แล้วก็ลอเรนซ์สจวตนะครับผมจะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับผมเพื่อจะช่วยกำหนดกลยุทธ์กำหนดทิศทาง strategy นะของเชลซีเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือพอชเนี่ยต้องการสร้างบรรยากาศแบบครอบครัวภายในทีมของเขานะครับผมแล้วก็อยากให้สนามซ้อมเนี่ยเป็นมากกว่าที่ทำงานนะครับผมในช่วงเวลาที่พอชคุมสเปอร์อยู่เนี่ยเขาโน้มน้าวให้แดเนียลเลวีนะครับผมจ่ายเงินมากกว่าแบบหลักแสนนะหลักแสนปอนด์นะครับผมเลขเป็นหกหลักนะในการสร้างลานบาร์บีคิวในรูปนี้นะครับผมภายในขอบเขตของศูนย์ฝึกซ้อมนะเพื่อจะช่วยให้นักเตะนะแล้วก็ทีมงานเนี่ยสามารถมีกิจกรรมสังสรรค์กันแล้วก็ผ่อนคลายร่วมกันได้นะครับผมเนี่ยยังไม่มีการเสนอเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่คล้ายกันในที่คอปแฮมนะครับผมแต่มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่โพเชติโนต้องการเป็นส่วนใหญ่ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นก่อนถึงช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะเออก็ตลกดีเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆจริงๆก็เออจริงๆเขาจะจัดบาร์บีคิวนั่นแหละเออแต่ก็ขอขอเลยนะผมก็มาปรับให้มันแบบเป็นหมูกระทะนะจะได้เข้ากับบ้านเราหน่อยเออจัดหมูกระทะที่สนามซ้อมก็น่ารักดีเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าพอชมาจริงๆจะเออเคมีของทีมแล้วก็ ทีมเวิร์กนะครับผมอะไรต่างๆจะดีขึ้นหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับโอเคก็ของพอเชติโน่ประมาณนี้นะ โอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับผมก็อ่าเมสันเมาท์ก็กลับมาก่อนแล้วนะวันนี้นะครับผมก็ริสเจมแล้วก็เบนชีเวลก็กลับมาซ้อมได้แล้วเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูว่าสามนัดที่เหลือนะครับผมจะลงช่วยทีมได้กี่นัดเนาะเออประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยแต่พอพูดถึงริสเจมใช่ไหมก็มีข่าวของแทมมี่เอบราฮัมด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากตุโต้เมคาโต้นะครับผมเกี่ยวกับแพ้บทสัมภาษณ์ของแทมมี่เอบราฮัมนะครับผมเขาบอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยผมยังคุยกับเชลผมยังคุยกับผู้เล่นที่เชลซีหลายคนเลยนะครับผมรวมถึงริสเจมนะที่ต้องการจะชวนผมกลับไปเล่นที่เชลซีด้วยเหมือนกันนะเขาบอกกลับมาไหมเล่าเออชวนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่อย่างที่บอกนะถ้าได้มาแพงก็ไม่เอาเหมือนกันเออก็ทุกคนคิดเห็นยังไงก็เออลองแชร์มาดูนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนเขาเลยนะเพื่อนร่วมทีมเออเพื่อนกันรู้จักกันมาเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะเออก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของแทมมี่จะเป็นยังไงนะครับแต่ของริชเจมเนี่ยน่าจะอยู่กับเรายาวๆอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะโอเค อ้าวส่วนข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับมาร์คคูคูเรย่านะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นความเห็นจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมเขาพูดถึงคูคูเรย่านะเขาบอกว่าคูคูเรย่าเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญามาแค่เก้าเดือนเองนะครับผมมันเป็นปีที่ยากนะครับผมไม่ใช่แค่กับนักเตะหรอกทั้งทีมเลยนะครับผมสตาฟบอร์ดบริหารแล้วก็ผู้จัดการทีมนะคูคูเรย่าเนี่ยโฟกัสกับเชลซีอย่างเต็มที่เนาะส่วนชีเวลเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญของโปรเจกต์แน่นอนของเชลซีนะครับผมเพราะว่าเชลซีเนี่ยต้องการนักเตะอย่างน้อยสองคนต่อตำแหน่งเนาะซึ่งจะทำเหมือนอย่างสโมสรชั้นนำทั่วไปอยู่ที่เขาทำอยู่แล้วแล้วต้องมีตัวเลือกที่พอๆกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันประมาณสองคนนะครับผมก็ จะคล้ายๆจะคล้ายๆกับที่เฟลิกซ์จอห์นสตันเล่าเมื่อกี้นะครับผมก็เออแต่ละตำแหน่งเนี่ยอยากได้ประมาณสองคนนะเออก็เดี๋ยวรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมาร์คคูคูเรย่านะครับผมจะขายหรือเปล่าเหมือนตามที่แบบมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอออยากจะขายให้กับแอตมาดริดด้วยหรือเปล่านะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับผมรายงานจาก Sport Bild นะเกี่ยวกับ Kai Havertz นะครับผมเขาพูดว่าฮาแวร์ตเนี่ยไม่มีความสุขที่เชลซีมาสักพักแล้วนะครับผมแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยคือสโมสรนะที่มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปในซัมเมอร์นี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเตะเอเย่นของนักเตะนะครับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสร ของบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกันก็สั้นๆประมาณนี้แต่ก็เอาจริงๆก็ มันก็ออกได้หมดนะออกได้ทุกหน้านะครับผมก็จริงๆตั้งแต่ฮาแวร์ตย้ายมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลยแล้วก็โค้ชแต่ละคนอ่ะตั้งแต่แลมพาร์ทูเคิลนะครับผมมาจนถึงพอตเตอร์เนี่ยก็ ยังไม่ได้ใช้เอออาจจะเป็นเออเราเห็นช่วงท้ายๆของพอตเตอร์เนาะที่เขาเอาฮาแวร์ตไปเล่นแบบเออตัวรุกฝั่งขวาแล้วก็โดดเด่นเลยเหมือนกันนะสุดท้ายก็อยู่ได้แป๊บเดียวเหมือนกันแล้วก็อ่ะเนี่ยพอมาเป็นช่วงแลมพาร์ดรอบสองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะกับอนาคตของ Kai Havertz กับเชลซีนะครับ ที่บอกวันนี้ข่าวเยอะเลยนะไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะอ้าวรายงานต่อไปนะครับผมเป็นสื่อนะครับผมจากของเบลเยียมนะเอออันนี้นะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับผมเพื่อนำคนนี้นะครับผมนักเตะในรูปนะชื่อว่ากิฟออบันนะครับผมเออเป็นนักเตะเป็นกองหน้านะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมของเกงนะครับผมที่จะดึงมาร่วมงานที่เชลซีนะแต่สโมสรเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะส่งเขาไปยืมตัวนะแล้วถ้า การยืมตัวการเซ็นสัญญาเนี่ยเกิดขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะก็ เป็นกองหน้าไปหาข้อมูลมาเป็นกองหน้าเอ่อเบลเยียมเนาะเป็นกองหน้าเอ่อเป็นกองหน้าชาวเบลเยียมนะครับผมก็เอ่อสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นเนาะก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะพอย้ายมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเอ้ยเออผมจำไม่ได้นะว่าว่าเป็นเบลเยียมหรือว่าเป็นไนจีเรียเออประมาณนั้นนะครับผมก็น่าสนใจดีน่าสนใจดีเหมือนกันนะว่าโอ้โหก็เอามาเนี่ยส่วนสูงก็คล้ายๆกับดาโตโฟฟาน่าด้วยเหมือนกันเนาะก็ไม่รู้ว่าย้ายมาแล้วจะได้เล่นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ academy ต่ออ่ะเดี๋ยวก็รอดูต่อไปนะครับผมรายงานจาก World Bank Rank นะครับผมของของสื่อในเบลเยียมนะโอเค อ่ะข่าวต่อไปนะครับผมก็ไปพูดถึง อ่ะเนย์มาร์หน่อยโอ้โหเมื่อวานก็วนๆมาเรื่อยๆนะเนย์มาร์ สองสาม วันนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเอ่อโทนี่ฮวนมาตี้นะครับผมของเรเลโวนะก็ฟังได้นะเออเขาบอกว่าท่ามกลางที่ เป เอส เช เนี่ยยินดีที่จะปล่อยเนย์มาร์ออกไปในราคาที่ไม่แพงนะครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยมีเพียงเชลซีเท่านั้นนะที่ดูจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับของเนย์มาร์นะครับผมส่วนบาร์ซ่าเนี่ยไม่สนใจเลยที่จะนำเขากลับไปนะครับผมก็ เอ่ออ่ะฟังหูไว้หูก่อนเออรอจนกว่า tier tier หนึ่งของอังกฤษหรือว่าจะเป็นแบบเออ tier สูงๆนะเออรอดิมาซิโอรายงานประมาณนี้หรือเปล่าโรมาโนรายงานหรือว่าจะเป็นเดวิดออนสตีนอ่าแมตต์ลออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นนิทานเนี่ยก็อาจจะน่าเชื่อมากขึ้นแต่ตอนนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนเออก็เออก็ ก็ดีกว่าสื่อสื่อฝรั่งเศสเฉยๆเนาะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมกับเนย์มาร์อนาคตของเนย์มาร์ซะใดผมก็ยังรู้สึกว่าน่าจะไปนิวคาสเซิลมากกว่านะทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นเกี่ยวกับกองกลางตัวรับนะครับผมอันนี้นะมานูเอลดูอูกาเต้นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนโจนของ Daily Mail นะบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจอูกาเต้นะครับผมของลิสบอนนะซึ่งอูกาเต้เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ฮอร์เก้เมนเดสเนี่ยกำลังพูดคุยกับหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็นิวคาสเซิลนะเชลซีก็เหมือนกันนะครับผมก็จับตาดูฟอร์มของอูกาเต้ในซีซั่นนี้อยู่แต่ให้ความสำคัญกับเป้าหมายอื่นมากกว่านะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมก็ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าพูดจริงๆนะถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่เอเย่นเป็นฮอร์เก้เมนเดสเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะมีลุ้นอะไรกับเราเท่าไหร่นะแต่พอมาเป็นฮอร์เก้เมนเดสที่ตอนนี้ทีมเราคุยอยู่เรื่อยๆคุยอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าพอตลาดเปิดแล้วนะเออเราเข้าไปหาไกเซโดเอยไรซ์เอยแล้วไม่โอเคเนี่ยเราจะต้องไปเป็นตัวเลือกอื่นหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะข่าวต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับริโอเฟอร์ดินานด์นะเออตอนนี้เขาก็ผันตัวไปเป็นแบบผู้สันทัดกรณีเออตามสื่อต่างๆนะครับผมสกายสปอร์ตเออหรือว่าจะเป็น บี บี ซี นู่นนี่นั่นเออนะครับผมก็ทีนี้เนี่ยเขาพูดว่ายังไงนะเขาบอกว่า เออเขาพูดให้ความเห็นนะเกี่ยวกับรีไวโควิลนะครับผมอ่ะรีไวโควิลนะเขาบอกว่าผมคิดว่ารีไวโควิลเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดนะเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดของเชลซีที่จะมีแล้วตอนนี้นะครับผมผมว่าเขาดีกว่าทั้งเวสลีย์โฟฟาน่าเบอร์โดบาเดชิลอีกนะคุณเห็นวิธีการเล่นของเขาที่เจอกับอาร์เซนอลไหมล่ะโหซีซั่นนี้เนี่ยผมว่าเขาดีกว่าทั้งคู่แน่นอนนะอาริโอบอกแบบนี้นะครับผมส่วนแมตต์ลอเนี่ยอย่างที่บอกไปในในพอดแคสต์นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยมั่นใจอย่างยิ่งเลยนะครับผมว่ารีไวโควิลเนี่ยจะกลับมาที่เชลซีนะหลังจากจบฤดูกาลแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในซีซั่นหน้าแน่นอนนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ฟอร์มดีแล้วก็ดูมีอนาคตกับทีมอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวเหลือต่อสัญญาแล้วก็ให้โอกาสน้องนะแล้วดูว่าจะเฉิดฉายแค่ไหนนะครับผม โอเคโหเนี่ยเล่ามาขนาดนี้ข่าวยังเรื่อยๆอยู่เลยนะอ้าวข่าวต่อไปนะครับผมเป็น เป็นข่าวดีสำหรับทีมหญิงแล้วกันนะอ่ะคนนี้นะครับผมก็เป็นแข้งสาวชาวเยอรมันนะครับผมอันนี้นะ official แล้วนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะชื่อว่าโชเก้เอ่อนุสเกตนะครับผมอันนี้เนี่ยเอ่อเป็นเขาเรียกนะเป็นนักเตะชาวเยอรมันนะครับผมที่ย้ายมาจากไฮทาแฟรงก์เฟิร์ตนะก็อันนี้ official แล้วนะครับผมบรรลุข้อตกลงแล้วเรียบร้อยนะแต่ยังไม่ระบุค่าตัวนะครับผมก็เล่นเป็นกองกลางนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าย้ายมาแล้วจะช่วยให้ทีมหญิงเนี่ย แข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับผมก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับไปสมัยที่สามนะแล้วดูกันว่าจะนุสเกตเนี่ยจะนุสเกนจะได้สมัยที่สี่กับเชลซีด้วยหรือเปล่านะครับผมรอติดตามมันต่อไปนะโอเค อ้าวก่อนจะไปที่โอ้โหอีกครึ่งทางนะอีกห้าข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับคนที่เคยมีข่าวกับเรานะยูเล่นนาเกลสมันเมื่อกี้เอ่อนักเตะนักเตะหญิงชาวเยอรมันใช่ไหมอันนี้โค้ชชาวเยอรมันนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก Rafael Holding Style นะครับผมของ Attic ยู เค นะบอกว่า เป็นบทสัมภาษณ์ของเอ่อเป็นบทสัมภาษณ์ของเอเย่นของนาเกลสมันนะครับผมชื่อว่า Volker Struth นะบอกว่า ผมสามารถยืนยันได้นะครับผมว่าเชลซีเนี่ยโทรมาอย่างเร็วเลยนะตอนที่นาเกลสมันเนี่ยถูกปลดออกจากบาเยิร์นนะครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันในทางโทรศัพท์บ้างนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะที่เขาไม่ไปที่นั่น มันเป็นสโมสรที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับผมในจะนโยบายการซื้อของพวกเขาเนี่ยซึ่งใช้จ่ายไปหลายหลายร้อยล้านปอนด์เลยนะครับผมมันจะเพิ่มความกดดันแล้วก็ความคาดหวังที่จะต้องทำตามนี้ด้วยทั้งหมดนะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีปัญหาอื่นๆอีกนะครับผมนาเกลสมันเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของพวกเขานะครับผมนั่นคือข้อมูลที่เราได้รับนะและผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะถ้านาเกลสมันเนี่ยต้องการจะไปที่นั่นจริงๆเอ่อถ้าตีความอันนี้เนาะก็คือ เอ่อจากที่เขาบอกนะอ่ะเรื่องบอกว่าเอ้ยใช้จ่ายไปร้อยล้านปอนด์เนี่ยแล้วก็คาดหวังว่าจะต้องทำตามเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของซื้อนักเตะมาแล้วจะต้องใช้ตามโจทย์ที่ทีมซื้อมาด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นความกดดันอันนึงแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาคงอยากเลือกนักเตะเองด้วยหรือเปล่านะครับผมเลยทำให้จุดนี้แหละมันเลยทำให้คุยกันไม่ลงตัวแล้วก็แยกย้ายกันไปนะประมาณนั้นแล้วล่าสุดอย่างที่เคยบอกไปนะครับผมก็คุยกับสเปอร์ไปแล้วด้วยแล้วสเปอร์เนี่ยก็ เออเหมือนคุยกันไม่ลงตัวเหมือนกันนะเคียวสมันก็ไม่เอาคราวนี้เลยรอดูว่าจะไปที่มาดริดเลยหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปสำหรับอนาคตของยูเลียนนาเกียวสมันนะครับ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเหมือนจะเป็นข่าวร้ายไหมเกี่ยวกับเดคเคนไรส์นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสำหรับเดคเคนไรส์นะครับผมแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยต้องการโฟกัสกับคอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนนะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยให้ความสนใจด้วยนะรวมถึงแมนยูที่กำลังจับตาฟอร์มของไรส์อยู่เหมือนกันนะครับผมผมยังพูดเหมือนเดิมเรื่องของไรส์นะถ้า เมสันเมาท์ยังอยู่ผมคิดว่าเรายังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะดึงน้องมาร่วมทีมได้แต่ถ้าเมาท์ย้ายไปเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะปิดประตูในการดึงเดคเคนไรส์ไปเลยก็ได้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคจริงๆเอ่อสองข่าวสุดท้ายเนี่ยแถมๆให้หน่อยนะไม่ได้เกี่ยวกับเชลซีนะครับผมแต่ก็ดูเป็นทิศทางที่อ่ะหลายๆคนที่มองหายูริเตเลมองนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากโรมาโน่เหมือนกันนะบอกว่าเทเลมองเนี่ยเตรียมจะออกจากเลสเตอร์นะในฐานะแบบเอ่อ free agent นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะเข้าใจว่ายังไม่ได้ตกลงกับสโมสรไหนๆเลยนะครับผมมีข้อเสนอวางบนโต๊ะเยอะเลยนะแต่เทเลมองเนี่ยก็กำลังจะโฟกัสไปที่เกมสุดเกมช่วงท้ายๆของของเลสเตอร์อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาประเมินว่าจะย้ายไปที่ไหนตอนนี้ยังไม่ไม่ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นนะก็อย่างที่คนเคยถามมาเอ้ยเทเลมองดึงมาดีหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ก็ถ้าเป็น free agent แล้วได้มาผมว่าก็โอเคนะมีประสบการณ์ด้วยเล่นทีมชาติด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อทักษะดีเออแต่แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปแหละไม่รู้ว่าอาจจะไม่เข้าเกณฑ์ของทีมเราหรือเปล่าเลยไม่มีข่าวเลยนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปแล้วกันว่า จะย้ายไปเล่นที่ทีมไหนนะหรือว่าเป็นลิเวอร์พูลก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะทุกคนคิดยังไงก็แชร์มาดูแล้วกันนะครับ อ่ะทิ้งท้ายกับโรมาโน่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเดโกซูซ่านะคนนี้ก็คุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นเอ่อเคยเป็นอดีตนักเตะของเราด้วยแล้วก็เป็นเอเย่นของราฟินญาด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยโรมาโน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 ่รายงานล่าสุดนะครับผมบอกว่าบาซ่าเนี่ยเตรียมที่จะแต่งตั้งเดโก้เป็นผอ.คนใหม่เร็วๆนี้นะครับผมตามที่รายงานไปนะแล้วก็เป็นเรื่องของเวลาแหละแล้วก็ด้วยเหตุผลทางเทคนิคต่างๆนะจากนั้นเนี่ยค่อยเสร็จสมบูรณ์นะโจลาปอต้านะครับผมเขาเชื่อมั่นนะในทักษะของเดโก้นะว่าจะเป็นผู้อำนวยการเพื่อจะช่วยสโมสรในระยะยาวได้แน่นอนนะอ่ะก็ ถ้ายิ่งเดโก้มาเป็น มาเป็นผอ.ของบาซ่าผมคิดว่าราฟินญาเนี่ยยังไงก็ไม่น่าย้ายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะดับดับฝันนะคนที่อยากจะให้ราฟินญามาร่วมกับเชลซีนั้นคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะโหข่าวข่าวเขาเรียกนะข่าวเยอะข่าวเยอะนะครับแต่ก็พยายามพูดให้กระชับที่สุดนะอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงก็แชร์คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับโอเคอ่ะก่อนจะจากกันไปนะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษก็ทักไปได้เลยนะทั้งแฟนเพจ ไลน์ แอดแล้วก็ติดตามได้ใน Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผมอ่าแล้วก็บาลัว Organizer ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่มีแผนจะจัดงานอีเวนต์นะทั้งเล็กทั้งใหญ่ทุกไซส์เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับผมทักไปได้เลยที่แฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับผมบาลัวเนาะฝากไปด้วยนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้เนาะก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับคิดว่าฮาแวร์ตซ์จะได้ย้ายจริงไหมหรือว่าเอ้ย รอดูพอร์ตก่อนพอใช้พอใช้งานแล้วเป็นยังไงนะถ้าไม่ดีก็ค่อยขายหรือเปล่าหรือว่าเตรียมที่จะขายเลยลองแชร์กันมาแล้วกันนะแล้วก็คิดว่าไงหมูกระทะคอปแฮมเออเออน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าสมมติมาอย่างนั้นจริงๆเราจะสร้างความผูกพันสร้างสานสัมพันธ์ที่ดีให้กับในทีมได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะแล้วก็โควิลผมคิดว่าน่าจะ มีทิศทางที่ดีอยู่แล้วกับสโมสรนะอ่ะรอดูแล้วกันว่าน้องจะกลับมาเฉิดฉายได้เมื่อไหร่นะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมรออ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย